มื้อนี้สิพามาทดสอบความแม่นกัน แว่นตาก็บ่ได้ใส่มาสิเป็นจั่งใดน้อ โอ้ ก็พอได้อยู่ตั่วหนิ
โคตรแม่นครับโคตรแม่น
หมู่ก็ให้กำลังใจแบบดี
เอาไว้กันได้ค่ะ ดอกเดียวได้รางวัลเลยจ้า
สุดยอด ลูกกำนันที่แท้จริง
ยกสองเริ่มขึ้นแล้ว
เอาไว้กันได้นะแต่กี่ดอกน้องมีรางวัลให้นะรางวัลเราสะสมได้นะถ้าตัวใหญ่
ยกสอง เสียไปห้าสิบบาทเพิ่นแถมมาสามสิบแปดนัด มาเบิ่งว่าเราสิยิงได้จักโต
มาเพิ่มมาเติมได้ค่ะสะสมได้เลยดอกเดียวยี่สิบห้าสิบบาทสามดอก
เนี่ ย
ดอก
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาไว้ก็ได้เนี่ยดอกเดียวได้รางวัลเลยค่ะดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบบาทจ้า
เนี่ย เพิ่นบ่ได้มาเล่นเล่นเดะนี่
มากันได้เลือกกันได้นะสะสมได้นะ
เป็นงานเป็นการอยู่ตั่วหนิเว้าไปแล้วก็ดาย
เลือกเลยค่ะ สามดอกห้าสิบบาทแตกอีก
เนี่ย อื้อหือ กระเด็นออกมา สิมาใส่ได้อีก
นับไปเรื่อยๆแปดหนึ่งสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก
เนี่ ย
ลงอีกแล้วลงอีกแล้ว
แปดยี่สิบลงไปเรื่อยๆ
ไหนลองเบิ่งน้องจิม
แก้ข่าวแหน่เด้อ หมู่เราชื่อบิมบิมบ่ได้ชื่อจิม <laughs> แต่หมู่ติดเอิ้นแบบนั้นน่ารัก
ใช่หกดอกยี่สิบบาท ใช่
โอ้โห เบิ่งท่ายิงปืนเพิ่นฟุ้งฟุ้งบ่เก็บเดะ
สองได้เป็นหมอนไปซื้อเพิ่มดอกได้
<laughs> เนี่ย ลงอีกแล้ว
ต่อไปเราจะไปเจอกันไหนหาที่ไหนบ้างคะเนี่ย
บีมบีมโชว์สเต็ปหน่อย
นับต่อเลยค่ะ มีสองต่อสองมีสามนับต่อสามค่ะ
สรุปล็อตสอง เรายิงไปทั้งหมดสิบแปดนัดได้มาสิบเจ็ดโต
เอาไปดอก
บวกกับล็อตแรกอีกสิบ เป็นยี่สิบโต เราก็เลยแลกตุ๊กตาไปสองโต ก็เล็งกันนานว่าจะเอาอิหยังดี
อ่านับนิ้วด้วยทำนิ้วให้น้องด้วยทำนิ้วด้วย
สรุปก็คือได้น้องจูจูมาสองโตน่ารัก
นับเสียงดังฟังชัด
<laughs>